บัดนี้วันที่14มิถุนายน2568เป็นวันที่45ข้าพาเจ้าสุภัฒนาสุรินตากรนก็โต421ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแดกก่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพาเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอาคาัคราพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินอรหังสมาสัมปุทโธภะควาพูททางภะควันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตพระควตาธโมนะธรรมังนามาซามิสุปฏิปันโนพระควโตซาวะสังโคสังคังนามามิอรหังสมาสัมพุทโธสุจิรังปริณีพุโตคุเนหีธารมาโนธานิปารมีหิจติสติยาวชีวังอาหางพุทธังธรรมังสังคังสาระนังคโตปูเชมิราตานาตัยังธรรมังจารามีโสธีนา สมันตาจักกวาเรสุอัตตาขัจฉันตุเทวตาสัทธมัมมุนีราชสะสุนันตุสักขามกขังสักเเกเมจารูเปคิริศิขรารตเตจันทลิเกวิมาเนทีเประเตจัาเมตารุวนาคาเนเคหาวัตุมิเคเตภุมมาเจยันตุเทวาชลาทราวิสเมยัขคันทัพนาคาติถันตาสันติเกยังมุนีวะระวัจานางสาท,าทาวเมสุนันตุธรรมมาสวนาการโลอายามพะทันตาธรรมมาสวนาการโลอายามพะทันตาธรรมมาสวนาการโลอายามพะทันตา นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยมปีพูดทางสารนังฆาชามีตติยมปีทำบังสารนังฆาชามีตติยมปีสังฆาสารนังฆาชามินาธิเมสารนังอันยางพุทโธเมสารนังวรางเอเตนะสัจวะเชนะโสริเมโหตุสัพพธานาธิเมสารนังอันยางทมโมเมสารนังวรางเอเตนะสัจวะเชนะโสดิเมโหตุสัพพธานาธิเมสารนังอันยางสังโคเมสารนังวรางเอเตนะสัจวะเชนะโสดิเมโหตุสัพพธา พุทธังหน้าเมรตาาัตนภา,าูตัสสิสารีราิตตังทำบังหน้าเมรัตานภาูตาวิสุทธิสาลังสังฆังนเมรตาาัตนภาูตะสุสีราิฐีเอตังนเมติรัตน,งตานาตังรัตนตตยววังสัมมาสโมสริตวัฏถุดวิเศษสภูตังอัญโยยานุตตะคูณนาโยคะว่สาสพวัาาวตตัง อสุมิตายมิปิตเทวะยะถาติทันเทเอกังวินาตาที่ตะเรสามารสัมภเวนะโลเกกะทาจิจะจีเรนจะปาตุภูตังคามภีรายานวิสยางอาติทุทัสัทถังวินยูหีปัญชิตะชาเนหีวิชันยรูปังโลกัมหิเกหิจีกะถานจุปละพณียางเกสันจีสุถุวิธิตังคุณากายะตายะ นายเมหิเยวะชนะตาญาสุวิสุตามปิสมุปสตังมนาสิสุทธาภาษาทานางปุญญาธิกานามาสมุตตามาปุนหาูมังทุขาปามุตจะนามุขะสารนางขาตานางปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยยังนิพานาสัชิกิริยายุปานิสาย,ยาถังสัมากิเลสามะลาโสทนาสิทธิยาจ่าสาธุหิอาาัฏฐะกุสเลนาหูปะเสวนียังปาเนหิจะาปิสารนางข้ามานียเมวะ ตัสมาหิตังติราตนาสารานางฆตามหะรัตตินทิวังขะนเนสุนมัสมานาปูเชมาจาปิสสตังสุปสัสสนะจิตาตัดฐานุปาริจริยาสถารตาจะปุญเยนาตัดะสุกะเตนาสุขีพระเวมุเตเชนาตัดสาจะสถาปิสุวัตถิโหตุโยเจธาธรรมะวินยัยมหิปะมานาภูโตโลกุตระาพิสมยโยนิแสโตสุโพชังตัดสโสปนิสัยยะจะยายาอายามปิโหตุ วัตถุตเยปริจิโตสุปสาธกาโรโยจักกุมาโมหามาลาปกะโทสามังว่าพุโทโธสุขโตว,วิมุตโตมาราสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสีเขมังชนะตังวิเนยยางพุทธทางะวารันตังศีลสานะมามิโลกาสานาฐานจะว,วินายะกันจะตันเตช่สาเตชียสิธิโหตุ สพันตรายาจาวินาสเมนตุธัมโมทาโชโยวิยาตัสสาสัตถุท่าเสสิโลกัสะวิสุทธิมะคังนินยานิโกธรรมาธลสทารีสาตาวะโหสันติการโรสุจินโนธัมโมวรานตังธัมมังวรานตังศิรสานะมามีโอหัปะทาลังอุปะสันตทาหังตาเตชะสาเตชยะสิทธิโหตุสพันตรายาจาวินาสเมนตุสัตธรรมมาเสนาสุขตานุโคโยโลกัสาปาบูปากิเลสเชตาสันโตสยังสันนิ สันตินิโยชโกจะสวาขาตธรรมมังวิธิตังกะโรติสังคังวารันตังาศีลสานะมามิพุทธานุพุธทธางสามารศีลาทิิถิงตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหตุสัพันตรายาจาวินาสเมนตุนาโมอรหตัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะมาเหสีโนโนาโมอุตตมะธมัสสะสวาขาเตสิตัดเสวะเตนิทะนาโมมหาสังฆัส,สาปิวิสุทธศีลาทิติโน นาโมโอมาตายาราตัสาราตานาตายาสาสาธุกลงนาโมโอมาตาโอมาโอมากาติตาสตาสวาถุตาสวตถุตายาสปินาโมการราปปภาเวนะวิฆาฉันตุอุปท่วานาโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพาานาโมการราสาเตเชนะวิธีมีโหมิเตชวา